ครับตอนนี้เรามาเย็บ ถุงกระเป๋ากันครับเย็บกระเป๋ากัน <coughs> นี่กระเป๋าที่เรารีดมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราเย็บข้างขวาก่อน รู้สึกผ้าชิ้นนี้มันค่อนข้างจะยืดได้นิดหน่อยนะฮะ เลยรู้สึกว่าใช้ กระดาษรองเย็บแล้วมันจะเย็บง่ายกว่า มันจะทำให้เย็บง่ายขึ้นนะ จากนั้นก็เย็บปาก <coughs> เย็บปากกระเป๋า เวลาเย็บใหญ่อย่าให้สุดลงมาข้างล่างนะครับ ต้องเหลือพื้นที่ไว้หน่อย เราจะหักเลี้ยวนิดนึง เพื่อมันจะได้ไม่ไปลงถึงชายผ้ากระเป๋า ขยับนิดนึง จากนั้นก็กะประมาณตีนผีหนึ่งนะฮะ เหมือนเดิมครับใช้กระดาษช่วยหน่อย ปากกระเป๋าเย็บเสร็จแล้ว แผ่นรองต่อแล้วก็เย็บกับถุงกระเป๋าเลย อันนี้เราจะเย็บตลอดเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ตรงนี้มันหนามากเนี่ยนะ เราจะขลิบตรงประมาณรอยตะเข็บนะฮะ ขลิบเข้าไปประมาณ1ตีนผีนะฮะประมาณ1กระเบียด ขลิบทิ้งไปเลยเพราะว่าตรงนี้เราไม่ต้องการให้มันหนาเดี๋ยวเวลาเข้าข้างแล้วมันจะได้ไม่หนา นะฮะเนี่ยมันก็จะแหว่งแบบนี้ นะครับ แต่เราก็เข้า <coughs> เย็บถุงกระเป๋าผ่านไปเลย จากนั้นก็เย็บทับเลยครับ แล้วก็เย็บยึดช่วงปากกระเป๋าล่างนี่ให้ติดกับผ้ากระเป๋านะฮะ กะว่าอยู่นอกเส้นแนวเย็บตะเข็บข้างออกมานิดนึงนะฮะ เลี้ยวให้ตรงนี้มายึดริมนอกได้ด้วย แล้วก็ ยึดด้านบน ช่วงแนวปากกระเป๋า ตรงนี้ เราจะทำผ้ายึดด้วยนะครับ อันนี้เป็นผ้ายึดที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะ เราจะยึดลงมาเล็กน้อยนะฮะไม่ต้องลงไปลึกมาก ก็จะใช้ ตามความยาวนี่แหละกันด้านหนึ่งเราจะพับเย็บประมาณตีนผีไว้ นี่สำหรับอีกข้างหนึ่งก็เย็บไปเลย จากนั้นก็เย็บ ผ้ายึดตลอดนะเย็บตลอดแนวนี้มาเลย แล้วก็หักลงมาเย็บ มาสุดแค่ชายผ้ายึดนะฮะ ข้างนี้ข้างขวา ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ฮะบริเวณนี้ที่เราเจียนออกไปเพื่อ เดี๋ยวเวลาเราเข้าข้างมันต้องแบะใช่ไหมตรงนี้มันจะได้ไม่หนามาก ก็ช่วยได้หน่อยแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวเข้าข้างเราต้องมีผ้ามาลองหนุนฝั่ง ชิ้นหลังช่วยด้วยนะฮะ ต่อไปก็เป็นข้างซ้ายนะฮะอันนี้เป็นข้างที่มีซิป เดี๋ยวเย็บสาบก่อน อันนี้ก็ <coughs> เย็บกับถุงกระเป๋า อันนี้เรา เมื่อกี้เจียนก่อนใช่ไหมอันนี้เราเจียนที่หลังก็ได้นะตัวแผ่นรองเนี้ย เดี๋ยวเย็บก่อนแต่เพียงแต่ว่าเราเย็บเราจะเจียนแค่ไหนเราก็เว้นไว้แค่นั้น นะไม่ต้องเย็บไปสุด นี่ครับแล้วค่อยมาเจียนที่หลังก็ได้โดยที่เจียน ออกไปเท่าแนวที่เราเย็บไว้นะฮะ แล้วก็ กลับออกมา อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเจียนออกไปเลยไอ้ตรง ลิ้นนี่เจียนให้เสมอกันไปเลย ตอนยึดปากกระเป๋านี่ก็ ยึดมาแค่ ด้านในนะซิปด้านนอกนี่ไม่ต้องยึดนะ ต้องเอานี้ออกไป เพราะนั้นก็มาทำผ้ายึด ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จครับชิ้นหน้า2ชิ้น แล้วก็จากนั้นเราจะเข้าข้างกันครับ ตรงสะโพกนะฮะเราจะเย็บซ้ำ2เที่ยวนะ แล้วก็ตรงปากกระเป๋าตรงที่ผ้ามันหนาๆเนี่ยนะฮะด้านหลังก็เหมือนเดิมฮะเราจะใช้เศษผ้ามารอง เพื่ออีกด้านหนึ่งมันจะได้มีความหนา สมดุลกันนะฮะ เย็บลงมาเลยสะโพกลงมาสักหน่อยนะฮะ นี่เป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกางเกงนะฮะ จากนั้นก็พับไอ้เศษผ้าที่เราซ้อนไว้นะออกมาแล้วก็เย็บ ติดกับริมผ้าชิ้นหลัง แล้วตัดมันออกไปเลย เดี๋ยวจะคลี่ให้ดูนี่จะเป็นอย่างนี้ฮะมันคือ <coughs> ความหนา พอรีดแบะแล้วเนี่ยพอแบะแล้วเนี่ย สองฝั่งมันจะได้ balance กันนะในความหนาใกล้เคียงกัน นะครับ แนวสะโพกเราจะดูจากเส้น ชิ้นหลังนะครับเอาเส้นทับเส้นให้ตรงกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโพ้งแล้วก็มารีดแบะ แต่ว่า ต้องต่อเป็นคลิปหน้าแล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำขอบแบบซิปซ่อนในกระเป๋ากันครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ